พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์กฎหมายนะครับหัวข้อกฎหมายก็คือคิดจะตบแล้วกะเสียค่าปรับ500 บาทไม่ง่ายนะครับระวังงานงอกนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีหลายคนเข้าใจผิดว่านะครับหากมีการตบตีทำร้ายร่างกายกันเล็กๆน้อยๆนะครับจากนั้นก็ขึ้นโรงพักเสียค่าปรับนะฮะ500นะฮะก็จบไปนะฮะ แต่ในแง่ของกฎหมายแล้วนะครับอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะอะไรเพราะการตบตีทำร้ายร่างกายนะฮะอาจเข้าข่ายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา391ที่ว่าผู้ใดนะฮะใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะฮะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีนะฮะความผิดตามมาตรา391เนี่ยเป็นความผิดลงโทษนะฮะตามกฎหมายอาญามาตรา102ที่ว่านะครับ ความผิดลหุโทษคือความผิดซึ่งนะฮะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ ซึ่งนะครับสำหรับความผิดลหุโทษนะครับหากจะเลิกกันได้นะครับต้องเป็นไปตามนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา37และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมาตรา38คือนะครับ เจ้าพนักงานนะฮะต้องเห็นว่านะครับผู้ต้องหาไม่ควรได้รับโทษถึงจำคุก จะมีอำนาจเปรียบเทียบปรับได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับ ต้องนะครับมีความยินยอมของผู้ต้องหาและผู้เสียหายด้วยนะครับ คดีจึงจะเลิกกันด้วยการปรับของเจ้าพนักงาน ดังนั้นนะครับ ประเด็นจึงอยู่ที่ว่านะครับถ้านะครับ เจ้าพนักงานเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับหรือหากผู้เสียหายไม่ยินยอมนะครับ หรือแม้นะครับผู้เสียหายยินยอมแต่ผู้ต้องหาไม่ยินยอมนะครับ ก็อาจเป็นไปได้นะครับเรื่องอาจจะไปถึงศาลนะครับนั่นก็คืออะไร มันก็คือไม่จบง่ายๆด้วยการเสียค่าปรับ500 บาทนะฮะดังที่ พวกเราเข้าใจผิดกันนะครับ ครับ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีม